สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในเคล็ดลับสุขภาพกับสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของยาเขียวหอม ซึ่งเป็นยาที่แผนโบราณเนี่ยรู้จักกันดี และปัจจุบันนี้ยานี้เป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะ ซึ่งใครๆก็สามารถจะนำมาใช้ได้ค่ะ ยาเขียวหอมเนี่ยหรือยาเขียวโดยทั่วๆไปเนี่ยนะคะ จะเป็นยาที่ใช้สำหรับในเรื่องของการลดไข้ โดยเฉพาะไข้ทั่วๆไป หรือว่าไข้พิษ ถ้าเป็นแผนปัจจุบันจะเรียกว่าไข้ออกผื่นค่ะคำว่าพิษในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงสารพิษที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ แต่พิษในที่นี้เนี่ยหมายถึงเป็นสารพิษที่เกิดขึ้นเมื่อมีการทำปฏิกิริยาระหว่างร่างกายเรานะคะกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกาย อย่างเช่นเราติดเชื้อไวรัสนะคะ อย่างพวกไข้หวัดทั้งหลายที่มีเชื้อไวรัสเข้าไปเนี่ยเมื่อทำปฏิกิริยาแล้วมันจะมีสารพิษเกิดขึ้น และสารพิษพวกนี้มันจะทำให้เกิดผื่นขึ้นตามที่ต่างๆของร่างกาย โบราณเนี่ยจะเชื่อว่าการเกิดผื่นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะภายนอกเท่านั้นนะคะ เกิดขึ้นในอวัยวะต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตับไตหรืออวัยวะภายในทั้งหมด เพราะฉะนั้นการกำจัดพิษเนี่ยก็คือต้องดึงให้ความร้อนที่จะทำให้เกิดผื่นในอวัยวะพวกนั้นเนี่ยมันดึงขึ้นมาลอยขึ้นมาที่ผิวบน คือให้เห็นที่เป็นผื่นที่ผิวหนังมากขึ้น จะทำให้มีความปลอดภัยกับคนไข้มากขึ้นนะคะ ดังนั้นเมื่อกินยาพวกยาเขียวเข้าไปแล้วเนี่ยจะพบว่าบางครั้งจะเห็นเหมือนผื่นเกิดขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ หลายคนจะตกใจเข้าใจว่าแพ้ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ผื่นที่เกิดขึ้นก็คือการเร่งทำให้สารพิษเนี่ยมันถูกกำจัดได้เร็วขึ้น ดังนั้นเวลาใช้ยาเขียวในเรื่องของไข้ออกผื่นนะคะ คนโบราณจะแนะนำให้ใช้ทั้งกินและทาค่ะ ในคัมภีร์โบราณนะคะ มีการบันทึกเรื่องของตำรับยาเขียวไว้หลายตำรับนะคะ เพราะว่ายาเขียวอย่างที่บอกเป็นยาแก้พิษนะคะ แต่ตำรับอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้เนี่ยนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นยาที่ต้องปรุงโดยหมอแผนโบราณ แล้วก็ใช้โดยแพทย์แผนโบราณ เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่เห็นตำรับพวกนี้ปรุงขายในท้องตลาดนะคะ ที่เหลืออยู่ตำรับเดียวคือยาเขียวหอม ซึ่งเป็นยาที่เหมาะสำหรับคนทั่วไปสามารถนำมาใช้ได้เองอย่างปลอดภัยนะคะ ยาเขียวหอมเนี่ยเป็นยาที่ลดไข้ เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยยาตัวนี้จะมีฤทธิ์เย็นก็คือทำให้ไข้ลดลงนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความร้อนในร่างกายเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตนะคะ ดังนั้นเวลาเรากินยาหรือว่าใช้ยาพวกนี้เข้าไปจะไม่ได้ใช้แต่เฉพาะยาที่ลดไข้ไปในทางเดียวเท่านั้น เนื่องจากว่าถ้าลดทำให้อุณหภูมิมันต่ำลงเกินเนี่ยมันจะเกิดผลข้างเคียงตามมา อย่างเช่นที่เห็น ชัดๆง่ายๆก็คือน้ำมูกไหลนะคะตามมาหรือบางครั้งก็จะไปลดไอ้การย่อยอาหารทำให้เกิดอาการท้องอืดได้ค่ะองค์ประกอบของยาเขียวที่ว่าทำให้มันเกิดการสมดุลลดไข้แล้วก็ลงมาพอดีพอดีเนี่ยมีอะไรนะคะมันจะประกอบด้วยใบไม้อันนี้ค่ะทำให้มันมีชื่อเป็นยาเขียวนะคะเพราะว่ามาจากส่วนที่มีสีเขียวแต่พอปรุงแล้วเป็นผงแห้งเนี่ยมันจะไม่เป็นสีเขียวค่ะมันจะออกเป็นเขียวขี้ม้านะคะออกน้ำตาลนิดๆนะคะแต่ก็ยังคงใช้คำว่ายาเขียวเหมือนเดิมใบไม้ที่ใช้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ใบพิมเสนต้นนะคะซึ่งเป็นยาลดไข้ที่ดีนะคะแล้วก็มีใบหมากผู้กับใบหมากเมียนะคะอันนี้มันคนละต้นกันนะคะเพราะใบหมากเมียนั่นถึงใบหมากที่เรากินลูกนะคะเรียกหมากเมียนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีพวกเฟิร์นบางชนิดอย่างเช่นมหาสดำหรือเนรภูสีพวกนี้สามารถที่จะลดเรื่องไข้พิษได้เยอะยาเขียวนะคะไม่ได้มีเฉพาะกลุ่มยาลดไข้โดยตรงอย่างเดียวนะคะยังมีตัวยากลุ่มยาลดขมซึ่งไปทำงานที่ตับนะคะอย่างเช่นพิษนาด แก่นจันขาวแล้วก็แก่นจันแดงนะคะซึ่งทั้ง3ตัวนี้จะมีผลทำให้การทำงานของตับเนี่ย ลดลงนิดนึงนะคะเพื่อจะทำให้อุณหภูมิกายเนี่ยลดลงด้วยนะคะ นอกจากนั้นมันยังมีตัวที่มีรสร้อนนิดๆนะคะอย่างเช่นพวกใบสันพระหอมนะคะหรือเปราะหอมพวกนี้ใส่เข้าไปเพื่อที่จะ คุมฤทธิ์ไม่ให้ยาเนี่ยมันออกฤทธิ์แรงจนเกินไปนะคะถ้าเราสังเกตให้เห็นนะคะก็จะเห็นว่าเวลาเรามีไข้เมื่อไหร่เนี่ยเราจะรู้สึกไม่สบายรู้สึกซึมรู้สึกมึนรู้สึกว่าตื้อๆนะคะซึ่งในยาเขียวเนี่ยก็จะมีเกสรดอกไม้อยู่4ชนิดนะคะก็คือพิกุลบุญนาคสารพีและก็บัวหลวงใน4ชนิดนี้เนี่ยจะเข้าไปโดยรวมแล้วก็จะทำให้อารมณ์เราดีขึ้นไปกำกับเรื่องของธาตุไฟทำให้ธาตุไฟเรา อยู่ในลักษณะของการทำงานที่สมดุลมากขึ้นนะคะนี่เป็นข้อดีทั้งหมดของยาเขียวนะคะ คือยาเขียวอย่างที่พูดถึงองค์ประกอบเมื่อกี้เนี้ยค่ะมันเป็นตัวลดไข้ที่ลดไข้โดยองค์รวมมองในเรื่องของการลดไข้เนี่ยไม่ได้มองแค่ไข้อย่างเดียวนะคะสามารถเข้าไปลดเรื่องอาการข้างเคียงที่ตามมาจากไข้ด้วยอย่างเช่นอารมณ์ความไม่สบายทั้งหลายแล้วก็สามารถที่จะคุมฤทธิ์ไม่ให้อาการอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยลดลงต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะคะเพราะสิ่งนี้เป็นอันตรายสำหรับร่างกายเราแต่ส่วนฟ้าทะลายโจรเนี่ย ถือว่าเป็นยาลดไข้ที่ค่อนข้างแรงนะคะเพราะว่ามันจะกดให้ร่างกายเนี่ยเย็นลงอย่างรวดเร็วเพราะว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีรสขมแล้วก็มีรสเย็นด้วยนะคะออกฤทธิ์ไปในทางเดียวเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงข้อดีต่อไข้เนี่ย ยาเขียวมีผลดีต่อไข้มากกว่าฟ้าทะลายโจรค่ะแต่ในกรณีถ้าไม่มียาจริงๆก็ให้ใช้ฟ้าทะลายโจรได้นะคะแล้วก็แต่ใช้ปริมาณน้อยแล้วพยายามใช้ยาหอมร่วมด้วยเพื่อที่จะทำให้เกิดดุลกับร่างกายนะคะ จริงๆยาเขียวเนี่ยเดิมเป็นการตั้งตำรับสำหรับไข้ออกผื่นซึ่งเราจะเจอได้เยอะในเด็กนะคะไข้ออกผื่นที่ว่ามีอะไรอย่างเช่นหัดอีสุกอีใสหรือพวกสาไข้นะคะเพราะนั้นยาเขียวเนี่ยใช้ทั้งกินและทา ในเด็กได้ค่ะแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของไข้เลือดออกนะคะไม่ว่าทั้งเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะเนื่องจากว่า พวกใบไม้หรือพวกสมุนไพรทั้งหลายเนี่ยอาจจะมีผลต่อการจับตัวของเกล็ดเลือดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสงสัยว่าเป็นไข้เลือดออกก็ไม่ต้องกินยาเขียวไม่ต้องกินยาสมุนไพรนะคะไปพบแพทย์ก่อนนะคะไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดหลังจากตรวจแล้วไม่ใช่แล้วค่อยกลับมากินยานะคะตามที่ ต้องการได้ค่ะการใช้ ยาเขียวเนี่ยนะคะวันหนึ่งก็ไม่เกิน4มื้อนะคะประมาณห่างกันประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงได้เพราะว่าถ้าเยอะเกินไปมันก็จะเย็นเกินนี่ให้สังเกตค่ะว่ากินแล้ว1มื้อถ้าไข้มันหายหรือลดลงนะคะก็ไม่ต้องทานต่อ ยาเขียวมีข้อควรระวังนะคะก็คือเนื่องจากว่ามันประกอบด้วยเกสรดอกไม้อยู่4ชนิดซึ่งพวกนี้ก็จะมีเกสรมีพวกละอองเรณูติดอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เคยแพ้เกสรดอกไม้ก็ระมัดระวังหลีกเลี่ยงไม่ใช้มันนะคะจะเห็นได้ว่ายาเขียวเนี่ยเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่เราใช้กันมาตั้งแต่โบราณนะคะเราใช้กันในบ้านในครอบครัวในครัวเรือนเมื่อไหร่ที่มีอาการไข้นะคะแล้วก็มีลักษณะของการออกฤทธิ์ที่ดี ไม่ใช่แค่ลดไข้อย่างเดียวสามารถที่จะลดอาการอื่นๆที่ร่วมมากับไข้ด้วยนะคะให้กลับมาใช้ยาเขียวกันนะคะ